สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาไปดูไปชมรุกขมรดกของแผ่นดิน รุกขะก็คือต้นไม้นะครับ มรดกก็คือมรดกของแผ่นดิน ต้นไม้ที่เป็นมรดกของแผ่นดิน อันนี้ก็คือต้นโพครับ รุกขมรดกของแผ่นดินเนี่ยเขามีการขึ้นทะเบียนด้วยนะครับเป็นโดยกระทรวงวัฒนธรรมเขาก็จะมีการจัดขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 ครับแต่ว่าต้นโพนี้ได้ขึ้นทะเบียนเมื่อปี 2562 ครับมรดกที่วัดพระงามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดพระงามที่อยุธยานี่ก็มี2วัดนะครับอันนี้ต้นโพที่ซุ้มประตูซุ้มประตูนี้เรียกว่าซุ้มประตูแห่งกาลเวลาครับท่านผู้ชมมันต้องใช้เวลาเยอะมากนะครับเนี่ยถึงมันจะเป็นแบบนี้ได้นะครับวัดพระงามเนี่ยมันจะมี2วัดนะครับถ้ามาวัดพระงามตรงนี้ก็มาจอดรถตรงนี้ถามแม่ค้าบอกว่ามี2วัดตรงนี้วัดพระงามซุ้มประตูแห่งกาลเวลาถ้าจะถาม Google ต้องต่อด้วยว่าซุ้มประตูแห่งกาลเวลา Google จะพาไปถูกนะครับท่านผู้ชม หรือ วัดชะรามตั้งอยู่เกาะนอกเมืองอยุธยานะ วัดพระงามคลองสะบัวตั้งอยู่ในตำบลคลองสะบัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นวัดร้างที่สวยงามเพราะว่ามีซุ้มประตูโบราณที่ถูกล้อมด้วยต้นโพนานกว่า100 ปีจนที่นี่ถูกเรียกขนานนามว่าประตูแห่งกาลเวลาจะอยู่ใน ซึ่งตอนเย็นๆเนี่ยจะสวยมากท่านผู้ชม ช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์ก็คือช่วงเวลาตอนเย็นหรือตอนเช้าเนี่ยนะครับถ้าพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วมันจะส่องลอดประตูนั่นแหละครับท่านผู้ชมก็จะเป็นช่วงที่เขาจะแบบว่าเหมือนในหนังเรื่องทวิภพเลยทีเดียวท่านผู้ชมนี่ผมก็จะเดินลองเดินรอดประตูนะลอดกระจกเข้าไปอีกภพหนึ่งนะครับประตูแห่งกาลเวลาก็เหมือนในละครเลยท่านผู้ชมนี่ก็อยู่ที่วัดพระงามนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสวยงามต้นไม้นี่ก็เป็นรุกขมรดกแห่งแผ่นดินนะครับก็ต้องมีคุณสมบัติของรุกขมรดกในหลายอย่างด้วยกันนะครับ คือรุกขมรดกของแผ่นดินเนี่ยต้นไม้นั้นต้องมีขนาดใหญ่แล้วก็ต้องมีอายุนานๆนะครับจะมาอายุ5ปี10ปีนี่คงเป็นไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องเป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญเอาเป็นว่าประการที่1แล้วก็ต้องมีขนาดใหญ่แล้วก็อายุยาวนานนะครับแล้วก็ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเช่นมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างเนี้ยที่ซุ้มประตูอยุธยาน่าจะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ท่านผู้ชม ก็เดินลอดประตูแห่งกาลเวลามา เพราะว่า รุกขมรดกของแผ่นดินก็คือต้นไม้ที่ มีความสำคัญในแง่ของประวัติศาสตร์ มีความสำคัญในแง่ของบางทีมันอาจจะใกล้ สูญพันธุ์ นะครับ ก็ประกาศโดยกระทรวงวัฒนธรรมเมื่อปี 2562 ครับ ก็ ต้นโพแห่งประตูแห่งกาลเวลาที่วัดพระงาม เนี่ยนะครับ ก็มีความสำคัญเป็นต้นไม้รุกข
นอกจากมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วต้องมีความสำคัญต่อชุมชน อันนี้มีความสำคัญต่อชุมชนแน่นอนต้นนี้ เพราะว่าโอ้โหทำให้เกิดการท่องเที่ยวชุมชนก็ได้ผลประโยชน์จากนี่แหละครับซุ้มประตูแห่งกาลเวลาต้นไม้แห่งนี้มีความสำคัญต่อชุมชนมาก ถ้าต้นนี้ไม่เกาะซุ้มประตูแบบนี้มีความสวยงามแบบนี้โอ้โหจะไม่เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยนิยมมากันมากเลยครับมาลอดเนี่ยซุ้มต้นโพเนี่ยประตูแห่งกาลเวลานี่ครับท่านผู้ชมมันต้นไม้ใหญ่ ขึ้นใหญ่โตมากเลยครอบใช้เวลานานมากถึงจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้ครับท่านผู้ชม และก็ต้นไม้ต้นนั้นอาจจะต้องมีเขาเรียกอะไรตำนานมี story เล่าขานนะครับ มันต้องมีตำนาน story เล่าขาน เป็นต้นไม้หายากหรือเป็นต้นไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์ แล้วก็บางคุณสมบัติก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีความสำคัญนะครับ ทางวัฒนธรรมหรือสถานที่สำคัญต่างๆ อย่างต้นโพต้นนี้มีความสำคัญแน่นอน เพราะว่ามันขึ้นอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ครับท่านผู้ชมนี่มันแกว่งแล้วล่ะครับ
ผมก็อยากมาที่นี่นานแล้วครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ได้มาสักทีวันนี้ก็มีโอกาสแล้วครับ 5 มิถุนายน 2567 ก็ได้มาที่มาลอดประตูแห่งกาลเวลานี่แหละครับ สวยงามมากเลย มันมีความสำคัญในแง่ของประวัติศาสตร์
รุกขมรดกเนี่ยเขาก็มีการคัดเลือกครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2561 เรียกว่ารุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีล่ะครับ นี่เมื่อเดินเข้าไปในวัดพระงามเดินตรงเข้าไปจากซุ้มประตูแห่งกาลเวลาเนี่ยนะครับ ไปตรงที่เจดีย์ประธานครับ ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้านั้น ก็เป็นเจดีย์โบราณสมัยอยุธยาล่ะครับ ภายในวัดพระงามเนี่ยก็จะมีเจดีย์แปดเหลี่ยมเป็นประธาน มีกำแพงแก้ว แล้วก็คูน้ำล้อมรอบวัด สิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัดก็จะมีร่องรอยของการบูรณะปฏิสังขรณ์มากมากหลายครั้งทีเดียวนะครับ วัดพระงามแห่งนี้ก็จะไม่มีหลักฐานความเป็นมา ในเอกสารทางประวัติศาสตร์ แต่การ ศึกษาทางโบราณคดีวัดนี้น่าจะสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น แล้วก็ถูกทิ้งร้างไปตั้งแต่มีการเสียกรุงแล้วครับท่านผู้ชมนี่ แต่ตอนนี้ทางวัดนี่ก็ได้รับการดูแลบูรณะเป็นอย่างดีอิฐแต่ละก้อนก็เรียงรายกันอย่างเป็น ระเบียบเรียบร้อยสวยงามทีเดียวท่านผู้ชม คือมาเดินที่นี่เนี่ยมีความรู้สึกของความขลัง ทีเดียวนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่แถบนี้เยอะมาก อันนี้ก็เริ่มมีสายมูเข้ามาแล้วล่ะครับ ก็แต่ว่าผมไปเดินคนเดียวนักท่องเที่ยววันนี้ผมไปวันธรรมดาท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ คือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวต่างประเทศนะครับ ก็มาตามไกด์มาและส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายกันรูปประซุ้มประตู ผมก็ได้เดินเข้ามาเนี่ยนะครับ เจดีย์รูปแปดเหลี่ยมอันนี้ก็ไม่สูงมากแต่ว่าเนี่ยฮะ ก็นะเราก็จะได้อารมณ์ของความเป็นของโบราณนะครับท่านผู้ชมนั่นแหละมันต้องยุคอยุธยาตอนต้นมาถึงอยุธยามีการเสียกรุงครั้งที่สองนี่ก็ถูกทิ้งร้าง ตอนนี้ก็มีความสำคัญมากเลยเพราะว่ามันเป็นจุดหนึ่งเป็นจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ นิยมจะไป checkpoint กันนะครับไปเช็คอิน <laughs> ไม่ใช่ checkpoint ไปเช็คอิน <laughs> ครับนี่ผมก็อยู่สุพรรณบุรีเนี่ยนะครับติดกับอยุธยาเนี่ยนะฮะก็ยังเที่ยวอยุธยาไม่ครบเลย ท่านผู้ชมมาเดินที่อยุธยาเนี่ยมีความรู้สึกคล้ายๆกับไปเดินที่กรุงอังวะเลยครับเพราะว่ากรุงอังวะกับอยุธยาเนี่ยมีความคล้ายกันเดี๋ยวผมจะพาไปรุกขมรดกอีกแห่งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมลองไป ติดตามหาคลิปกรุงอังวะนะครับเพราะกรุงอังวะนี่แหละเป็นที่มาตีกรุงศรีอยุธยาเดี๋ยวผมจะเอาคลิปวางไว้ด้านล่างนี้แล้วกันท่านผู้ชมไปดูนะครับบรรยากาศที่อยุธยาเนี่ยผมไปเดินเดินแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกผมไปเดินที่กรุงอังวะนะมาก่อนกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะว่าเราก็เอ้ยเราคนสุพรรณบุรีอยู่ติดกับอยุธยาใกล้กันแต่ปรากฏท่านผู้ชมใกล้เกลือกินด่างนะครับก็เพิ่งมาเดินที่อยุธยาละครับทั้งๆที่ไปเดินอังวะมาก่อนนะครับก็เนี่ยก็มาเดินที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยลอดประตูแห่งกาลเวลาหลายรอบเลยทีเดียวชอบมากครับท่านผู้ชมรุกขมรดกต้นโพต้นนี้ก็มีความสวยงามนะครับเดี๋ยวให้ข้อมูลต้นโพต้นนี้นะครับ เดินออกมาทางหน้าวัดจากซุ้มประตูนี่นะครับท่านผู้ชมก็จะมาเจอ ป้ายวัดพระงามครับวัดพระงาม ซุ้มประตูแห่งกาลเวลา
วัด พระงาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาให้ถูกต้องนี่ต้องเรียกว่าวัดพระงามอะไรเนี่ย
ท่านผู้ชมนี่อีกวัดหนึ่งนะครับวัดพระงามซึ่งไม่ได้มีซุ้มประตูแห่งกาลเวลาครับมีแต่ซากโบราณเจดีย์เก่าๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ อยู่ในอยุธยาเช่นเดียวกันอยู่ห่างกันประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรจากวัดพระงามซุ้มประตูแห่งกาลเวลาครับผมก็หลงไปที่นี่แหละครับ ถ้าไม่ถามแม่ค้าหรือไม่ถาม Google ว่าต้องตั้ง Google ว่าวัดพระงามซุ้มประตูแห่งกาลเวลา Google ถึงจะพาไปถูกนะครับไม่งั้นก็จะผิดที่ถ้าตั้งพระงามเฉยๆก็จะไปพระงามตรงนี้แหละครับ ก็เลยได้ไปเที่ยว2วัดเลยท่านผู้ชมนี่ก็มีซาก โบสถ์เก่าอยู่นะครับ นี่ อ่ะต่อไปจะไป รุกขมรดกที่อยุธยาต้นที่2ต้นโพต้นที่2แล้วครับนี่คือต้นโพที่ห้อมเศียรพระพุทธรูปไว้นะครับเนี่ยโอ้โหก็เป็นที่จุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวต่างชาติตื่นเต้นกันมากเลยแม้แต่คนไทยก็ต้องตื่นเต้นละครับเพราะว่ากว่ามันจะมีลักษณะได้ขนาดนี้มันต้องใช้เวลานานมากท่านผู้ชมคิดดูก็แล้วกันกว่ามันจะหุ้มรากต้นโพจะหุ้มเนี่ยวัดมหาธาตุครับ วัดมหาธาตุที่อยุธยาครับท่านผู้ชมก็มีรุกขมรดกอีกต้นหนึ่งก็คือต้นโพที่วัดมหาธาตุแห่งนี้นอกจากนั้นก็ยังมีโบราณสถานมากมายซึ่งจะที่เข้าจะไปตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเสียบัตรเข้าชมนะครับท่านผู้ชมแต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นผู้สูงวัยแล้วอายุเกิน60ก็ไม่ต้องเสียบัตรเข้าชมแต่ถ้าต่างชาติก็ต้องเสียแล้วก็คนไทยถ้าอายุยังไม่ถึง60ก็เสีย10บาทเองครับท่านผู้ชมบำรุงสถานที่ผมว่าทางการเนี่ยเขาจัดระเบียบไว้อย่างสวยงามมากท่านผู้ชมเอาอย่างนี้นะไม่ได้โปรประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมผมไปเดินที่นี่กับเดินที่กรุงอังวะเนี่ยมันบรรยากาศของโบราณสถานเนี่ยเหมือนกันซากอิฐซากอะไรเนี่ยคล้ายกันหมดเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างกันมากระหว่างกรุงอังวะกับที่ อยุธยาก็คือกรุงอังวะไม่ได้ประกาศเป็นมรดกโลกทั้งๆที่ก็ควรจะประกาศได้นะครับเพราะนั้นการที่ไม่ประกาศกรุงอังวะเป็นมรดกโลกก็จะมีการพ่อค้าแม่ค้าจอกแจ๊กจอแจมีรถม้าวิ่งขี้ม้าขี้อะไรโวย มันก็เลยดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ที่อยุธยาเนี่ยเขาจะมีระเบียบมากเลยครับเนี่ยทางเดินคุณจะไปเดินลัดสนามเทอท่าไม่ได้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลก็เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมีความมีมนต์ขลังมากท่านผู้ชมนะแต่ว่าบรรยากาศของตึกเนี่ยนะครับคล้ายๆกันอันนี้ก็เป็น
มหาธาตุรูปแบบที่สันนิษฐานครับ
จำลองวัดมหาธาตุไว้ก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญมากในสมัยอยุธยาเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเนี่ย ครับ ที่นี่อุทยานประวัติศาสตร์ของอยุธยาเนี่ยนะครับก็ เศียรพระพุทธรูปในรากโพวัดมหาธาตุวัดมหาธาตุเนี่ยถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญและก็เป็นวัดที่มีบทบาทมากที่สุดในสมัยอยุธยาแต่ปัจจุบันเนี่ยผู้ที่มาเที่ยว จะมาวัดมหาธาตุพระเศียรพระพุทธรูปหินทรายสมัยอยุธยาบางท่านก็จะสันนิษฐานว่าเศียรนี้ตกอยู่บริเวณนี้ตั้งแต่เสียกรุงบางท่านก็คิดว่าเป็นเศียรพระจากวิหารด้านหลังแต่ข้อเท็จจริงก็คือเมื่อประมาณสักพ.ศ. 2511 13นี่นะครับมีการบูรณะวัดมหาธาตุขณะนั้นเนี่ยในช่างที่ปฏิบัติงานกลุ่มหนึ่งเป็นผู้นำเศียรพระนี้มาจากบริเวณใดบริเวณหนึ่งของวัดมาตั้งวางไว้ใต้ต้นโพที่ขึ้นบริเวณวิหารรายนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยต้นโพเติบโตขึ้นรากจึงค่อยๆปกคลุมเศียรพระจนกลายเป็นสิ่งแปลกหรืออันซีนของอยุธยาไปเมื่อต้นโพนี้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวหลักของอยุธยาเลยทีเดียวท่านผู้ชมอยุธยาอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยของอยุธยาเนี่ยจึงพยายามอย่างยิ่งที่จะดูแลรักษาต้นไม้นี้ให้แข็งแรงและก็รวมทั้งตรวจสอบสภาพเศียรพระ ให้เสื่อมสภาพน้อยที่สุดซึ่งต้นโพนี้ก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ทุกครั้งเช่นอุทกภัยใหญ่ๆมาหลายครั้งทีเดียวท่านผู้ชมต้นโพนี้ก็ได้รางวัลรุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีปีพ.ศ. 2561 นะครับ เนี่ย แต่สิ่งที่ต้องดูแลติดตามก็คือ ต้นโพนี้มีการเจริญเติบโตขึ้นทุกปีข้อมูลที่ได้เนี่ยนะครับรากของต้นโพก็จะค่อยๆปกคลุมเศียรพระมากขึ้นจนในที่สุดเศียรพระอาจจะถูกห่อหุ้มโดยรากจนหมดได้ด้วยเหตุนี้ทีมงานอุทยานก็จึงมีการศึกษาและเก็บสถิติขนาดของเศียรพระไว้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีการดูแลอะไรเนี่ยต่อไปมันเศียรพระก็จะถูกต้นโพหุ้มหายไปเลยในช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยน้ำก็ตะท่วมขึ้นมาเกือบถึงเศียรพระเลยคือไม่ใช่เศียรพระสมัยอยุธยานะครับเป็นเศียรพระใหม่นะก็มีการเอามาวางไว้นะครับแล้วมันก็รากต้นโพมันเจริญเติบโตเร็วนี่โอ้โหดินแถบนี้เป็นดินชุ่มน้ำครับท่านผู้ชมอยุธยาเป็นที่ลุ่มเพราะฉะนั้นต้นโพงามเร็วมากเพราะนั้นเขาก็ต้องมีการดูแลว่าอย่ามาหุ้มเยอะเกินไปนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เกิดเป็นอันซีนไปเลยนะครับเป็นสิ่งที่เนี่ยนักท่องเที่ยวมาก็จะต้องมาดูนี่แหละครับเป็นจุดไฮไลท์ก็คือภาพมันเผยแพร่ออกไปทั่วโลกท่านผู้ชมอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็เลยทำให้โอ้โหเป็นเรื่องที่ใครมาอยุธยาฉันก็จะต้องมาที่นี่แหละครับมาเช็คอินตรงนี้แหละครับ เจ้าหน้าที่ของอุทยานเนี่ยเขาจะต้องยืนเฝ้าสังเกตสังกาเลยครับใครจะลุกล้ำใครจะเดินใครจะ ไม่ให้ความเคารพนี่ไม่ได้เลยนะครับ เขาเขียนป้ายไว้ว่าอย่ามายืนถ่ายรูปค้ำหัว
พระพุทธรูปมันจะถ้าจะถ่ายก็ต้องนั่งถ่ายนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือตรงนี้ ผมนั่งบนเก้าอี้เขาก็จะจัดเก้าอี้ไว้สำหรับคนพิการหรือคนสูงวัยนะครับ นี่บริเวณนี้ห้ามยืน นะครับ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ
ต้องนั่งถ่ายรูปต่อหน้าพระพุทธรูปนะครับห้ามยืนค้ำเศียร นักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่นี้ก็มาจากญี่ปุ่นแล้วครับมีล่ามแปลให้ฟังนะครับผมก็ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็ให้ความสนใจกับสถานที่แห่งนี้มากนะครับถือว่าอันซีนเลยทีเดียว คือการที่ต้นโพเนี่ยมันไปเกาะอยู่ตามโบราณสถานเนี่ยมันก็ทำให้โบราณสถานมันเสื่อมทรุดไปนะครับ ทางอุทยานประวัติศาสตร์เขาก็มีการศึกษาอันนี้ก็เป็นภาพที่ผมมาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ภาพบรรยากาศรอบๆวัดมหาธาตุท่านผู้ชมสวยงามมากเลยทีเดียวครับ ผม อายุปูนนี้แล้วนะครับ60กว่าก็เพิ่งไปเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมอันนี้เรียนท่านผู้ชมตรงๆเลยนะครับว่าเหมือนคนใกล้เกลือกินด่างเลยครับขับรถผ่านอยุธยาตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่เนี่ยนะครับก็เป็นร้อยเป็นพันรอบแล้วครับแต่ก็ไม่เคยแวะที่นี่ แล้วก็อยู่จังหวัดสุพรรณเองนะครับก็ติดกับอยุธยาเอาเป็นว่าโอ้โหมันสุดยอดมากในแง่ของการที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นมรดกโลกแห่งแรกของประเทศไทยแล้วครับพร้อมๆกับ สุโขทัยครับท่านผู้ชมนี่ อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาแล้วก็ไปรุกขมรดกนะครับ มรดกของแผ่นดินต้นไม้ของแผ่นดินนะฮะในใต้ร่มพระบารมีผมเดินเข้าไปชมข้างใน
นี่เป็นระเบียง
อย่างที่บอกท่านผู้ชมเดินเข้าไปก็มีความรู้สึกว่าคือผมไปเดินที่กรุงอังวะก่อนที่จะมาเดินที่อยุธยาครับท่านผู้ชม <laughs> ไปเดินที่กรุงอังวะแต่ว่าบรรยากาศก้อนอิฐหรืออะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันนะว่าแต่ที่กรุงอังวะยังมีเด็กมีวัวมีควายไปเดินเล่นอยู่ในบริเวณนี้เลยครับก็ทำให้รู้สึกว่าเสียดาย โบราณสถานที่กรุงอังวะมากเลยเพราะว่ากรุงอังวะกับกรุงศรีอยุธยาเนี่ยถึงจะอยู่ห่างกันมากแต่ว่าก็เป็น เมืองหลวงร่วมสมัยกันนะครับตีกันไปตีกันมาแต่ว่า นั่นแหละกรุงเราก็เสียกรุงเพราะกรุงอังวะแหละครับ นี่ก็มาเดินดูภายใน นะครับเนี่ยเศียรพระพุทธรูปท่านผู้ชม
คือเศียรพระพุทธรูปเนี่ยไม่เหลือเลยท่านผู้ชม
ไม่มีเหลือเลยสักเศียรเดียวอันนี้คือนะพอกรุงศรีอยุธยาล่มสลายมีการสร้างกรุงธนบุรีแล้วก็สร้างกรุงเทพท่านผู้ชมจากการอ่านประวัติศาสตร์ผมก็ทราบว่าอิฐเยอะมากเลยที่เอาไปสร้างกรุงเทพแล้วก็สร้างกรุงธนบุรีก็มาเอาที่อยุธยาเพราะว่าเผาไม่ทันนะครับ แล้วก็ พระพุทธรูปก็โดนลักขโมยก่อนที่จะถูกประกาศเป็นมรดกโลกก็มีการขุดค้นทำลายโบราณสถานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเศียรพระก็เลยหายไปหมดเลยครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศกันแล้วกันนะครับนี่ผมก็ ผมไปถ่ายรูปเนี่ยผมยื่นกล้องไปใกล้ๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาห้ามนะครับ แล้วในการที่จะไปยืนถ่ายนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้นะครับ ต้องนั่งเพราะว่าต้องให้เกียรติพระพุทธรูป เพราะฉะนั้นจะต้องนั่งสำหรับผู้สูงวัยและคนพิการเท่านั้นก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนทั่วไปจะไปยืนถ่ายรูปกับพระเศียรเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องนั่งนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับ สวัสดีครับ